بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ ผู้ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่มีชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้ จะต้องเกิดการยอมรับ ในคันลองที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงทำให้มันเป็นกฎเกณฑ์สำหรับชีวิตในโลกดุนยานี้ แปลว่าชีวิตของเราในโลกดุนยานี้เนี่ยนะ เป็นชีวิตที่มีกฎเกณฑ์ที่ ไม่เหมือนกับโลกอาคิเราะห์ เป็นกฎเกณฑ์ที่ชีวิตต้องเผชิญ แล้วแต่บางคนอาจจะเผชิญสิ่งที่ หนักหน่วง แล้วก็แตกต่างไป สำหรับแต่ละชีวิตก็จะเผชิญกับทุกข์ภัยความเดือดร้อนปัญหาความปั่นป่วน แตกต่างกันไป แต่อย่างไรก็ตามแต่ชีวิตที่อยู่ในโลกดุนยานี้ จะต้องเผชิญกับสิ่งต่างๆที่เป็นบททดสอบอยู่ตลอดเวลา การเจ็บป่วย การประสบกับอุบัติเหตุ หรือแม้ว่าป่วยก็ไม่ป่วยอุบัติเหตุก็ไม่เคยประสบแต่ก็ความปวดใจความ กัดกลุ้มใจความร้อนใจที่เกิดขึ้นกับภรรยาเกิดขึ้นกับลูกๆ ก็อาจจะทำให้เรานี้ ไม่พบกับความสุขในการดำเนินชีวิตในโลกดุนยา แต่สิ่งเหล่านี้ถามว่า มันจำเป็นต้องเกิดไหมกับชีวิตของเราในโลกดุนยานี้ จำเป็นต้องเกิด เพราะมันเกิดขึ้นมาเป็นบททดสอบที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นข้อสอบที่เราจะต้องพยายามทำข้อสอบให้ผ่านให้ได้ ต้องพยายามเผชิญสิ่งต่างๆด้วยความซอบัตด้วยความอดทน การเจ็บป่วย อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นปัญหาต่างๆในชีวิตที่เกิดขึ้นจึงเป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นคันลองแห่งการดำเนินชีวิต จึงได้ข้อสรุปว่า ไม่มีชีวิตใด ที่จะไม่เผชิญกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ เพราะชีวิตที่มาในโลกนี้เนี่ย บางครั้งได้รับความสุขบางครั้งได้รับความทุกข์ทั้งความสุขและความทุกข์ เป็นข้อสอบ เป็นการเทสข้อสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หน้าที่ของเราก็คือจะต้อง ทำข้อสอบนี้ให้ผ่านให้ได้ ด้วยวิถีทางที่เป็นอิสลาม สำหรับผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมตตาต่อบ่าวของพระองค์บางคน ปัญหาที่เกิดขึ้นแม้ว่ามันจะลำบาก แต่อัลลอฮ์เมตตาให้แก่คนคนนี้นะมีความโซบัตเยอะ มีความอดทนมาก แล้วก็หาทางออกที่ดี ให้ปัญหาต่างๆเหล่านั้นเนี่ยพ้นไปจากชีวิตของเรา ด้วยความรวดเร็วก็มี บางคนอัลลอฮ์ทดสอบนานก็มี สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เป็นเหตุเป็นผล เราจะไปรับรู้กันนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ จะอย่างไรก็ตามแต่พี่น้อง เจ็บป่วย มีความทุกข์มีความแก่ชรามีความบกพร่องต่างๆทางร่างกาย มีความปรารถนาที่ไม่ประสบความสำเร็จอะไรต่างๆเหล่านี้ ล้วนแล้วแต่จะเป็นคันลองที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราในโลกดุนยานี้ทั้งสิ้น แต่จำไว้นะสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเฉพาะในชีวิตในโลกดุนยานี้เท่านั้น พอไปถึงโลกอาคิเราะห์ สำหรับคนที่ถูกตัดสินให้ได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วจะไม่มีบททดสอบต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นอีกเลยแม้แต่น้อย ไม่ป่วย ไม่มีความปรารถนาใดๆที่จะไม่ประสบความสำเร็จ ไม่มีความร้อนใจไม่มีอิจฉาไม่มีริษยาไม่มีโกรธไม่มีโมโหไม่มีสิ่งต่างๆที่เป็นข้อบกพร่องของชีวิต ที่เป็นบททดสอบเป็นคันลองที่อัลลอฮ์ใช้ทดสอบแก่ผู้ศรัทธาในดุนยานี้โลกอาคิเราะห์จะไม่เกิด ดังนั้น ขอให้เราได้เข้าใจนะว่าทุกคนโดนอัลลอฮ์ทดสอบทั้งหมด ตามแต่ความเข้มข้นหรือความแข็งแรงแห่งอีหม่านของเขาว่ามีมากหรือน้อย ยิ่งถ้ามีความเข้มข้น มีความแข็งแรงทางด้านอีหม่านที่มีต่ออัลลอฮ์มากเท่าไหร่บททดสอบก็จะหนักขึ้นไปเรื่อยๆแต่ว่าอัลลอฮ์จะให้สอบผ่าน คนมีอีหม่านที่มั่นคงกับอัลลอฮ์โดนบททดสอบหนักขนาดไหนก็สอบผ่าน เหมือนดังที่บรรดาท่านนบีทั้งหลายที่เราได้อ่านประวัติศาสตร์ของท่านเหล่านั้น ก็สอบผ่านจากสิ่งที่อัลลอฮ์ทดสอบด้วยกันทั้งสิ้นแม้ว่าบททดสอบจะหนักหน่วงขนาดไหนก็ตามแต่ แต่นั่นเป็นวิถีในดุนยานี้เท่านั้นนะ เจ็บป่วย ทุกข์ระทมเศร้าโศก นะครับหนักอกหนักใจ สิ้นเนื้อประดาตัวหรือตั้งความหวัง ทำตามสิ่งที่จะได้ตามความหวังแต่ว่ามันก็ไม่สำเร็จ ตั้งความหวังอะไรไว้แล้วก็ล้มเหลวตรงนี้เป็นคันลองที่อัลลอฮ์ใช้ทดสอบ แต่จำไว้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดเฉพาะกับชีวิตของเราที่ยังอยู่ในโลกดุนยานี้เท่านั้น ข้อสำคัญคือขอให้ฝ่าฟันให้ประสบชัยชนะให้ได้ ให้สามารถอดทนได้ตลอดรอดฝั่ง แก้ปัญหาในทางที่ถูกต้อง หวังในความโปรดปรานหวังในความเมตตาจากอัลลอฮ์ซอบัตอดทนเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าผ่านตรงนี้นะ พี่น้องมาดูหะดีษนี้ พอผ่านวิถีชีวิตแห่งการถูกทดสอบตรงนี้ไปแล้ว สิ่งที่อัลลอฮ์เตรียมเอาไว้ในโลกอาคิเราะห์เป็นอย่างไร ที่พูดตรงนี้เพื่อที่จะให้เราเข้าใจวิถีชีวิตของเรานะว่าไม่มีใครที่จะไม่ถูกทดสอบ ไม่มีใครที่จะไม่โดนข้อสอบที่เป็นคันลองแห่งชีวิตที่อัลลอฮ์กำหนดมาให้แก่ชีวิตทุกชีวิตในโลกดุนยานี้ ผมเองเนี่ยอัลลอฮ์ทดสอบเยอะ เรื่องทรัพย์สินอัลลอฮ์ทดสอบ เรื่องพ่อแม่อัลลอฮ์ทดสอบ เรื่องพี่ๆน้องๆอัลลอฮ์ทดสอบ นะครับเรื่อง ผู้ที่ทำงานร่วมกันในที่เดียวกันในโรงเรียนเดียวกันอัลลอฮ์ทดสอบ แต่เราก็พยายามในบางครั้งก็รู้สึกน้อยใจ บางครั้งก็รู้สึกกัดกลุ่มใจแต่อย่างไรก็ตามแต่ต้องฝ่าฟันให้สอบให้ผ่านต้องฝ่าวิกฤตตรงนั้นไปให้ได้ให้กลับมาสู่สภาพของความปกติในเรื่องของจิตใจให้ได้ ถ้าเราทำตรงนั้นได้อัลฮัมดุลิลลาห์แปลว่าเราสอบผ่านแล้ว นะครับทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอดทนเพื่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริง พอผ่านวิกฤตไปทางดุนยาได้พ้นแล้ว ถูกนำตัวเข้าสู่สวรรค์ของอัลลอฮ์ สิ่งต่างๆที่จะเป็นบททดสอบเหล่านี้ไม่มีอีกแล้ว วิกฤตต่างๆในชีวิตไม่มีอีกแล้วหลังจากนี้ให้เราได้สบายใจเอาไว้นะเพราะฉะนั้นฝ่าฟันเถอะให้พยายามนะครับ ทำในสิ่งที่เป็นความดีงามให้ได้ และพยายามฝ่าฟันให้เราประสบความสำเร็จ ในการที่จะได้ทำความดีให้บรรลุให้ลุล่วงไปให้ได้ แล้วชีวิตเบื้องหลังความตายในโลกอาคิเราะห์ จะเป็นชีวิตที่สมบูรณ์ที่สุดไม่มีข้อบกพร่องอันใดทั้งสิ้นที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราอีก ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวอย่างนี้นะพี่น้อง อันอบีซะอีดิลคุดรี รฎิยัลลอฮุอันฮุ กอละ กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กอละยุนาดีมุนาดินฟีอะฮลิลญันนะฮ์ อินนะละกุมอันตะซิฮฮู ฟะลาตัสกอมูอะบะดัน วะอินนะละกุมอันตะฮยูฟะลาตะมูตูอะบะดัน วะอินนะละกุมอันตะชิบบู ฟะลาตะฮรมูอะบะดัน ว วะอินนะละกุมอันตันอามูฟะลาตับอาซูอาบาดันอัลลอฮุอักบัร เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิม ท่านอบูซะอีดอัลคุดรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า จะมีเสียงเปล่าประกาศ สำหรับบุคคลที่เข้าไปอยู่ในสวนสวรรค์แล้วจะได้ยินเสียงเป่าประกาศแล้วก็จะเข้าใจอย่างชัดเจนว่าสภาพของชาวสวรรค์นั้น ท่านนบีบอกว่า พวกท่านจะมีแต่สุขภาพที่ดีไปตลอดกาล วะลาตัสกอมูอะบะดันโดยที่ไม่เกิดการเจ็บป่วยเลยในชีวิตของท่านในสวรรค์ตลอดกาล สุขภาพดีตลอด ใบหน้าแต่งตึง ผิวพรรณงดงามใบหน้าเปล่งปลั่งสุขภาพแข็งแรง นะครับแล้วก็ร่างกายสมส่วนสมบูรณ์ไม่อ้วนท้นไม่ ผอมกระรองไม่อ้วนเถอะทะ ส่วนในดุนยานี่ต้องเผชิญเยอะ อ้วนเถอะทะบางทีมีอาหารกินน้อยก็ผอมกระรองก็ต้องประสบกับความเจ็บป่วย ในสวรรค์เนี่ยพี่น้องมีแต่สุขภาพดีไปตลอดกาลจะไม่เจ็บป่วยอีกตลอดกาล ขอให้เราได้หวังตรงนู้น วิถีชีวิตในดุนยาใช่ไหมมีป่วยมีประสบอุบัติเหตุร่างกายประสบกับแผลบาดแผลอะไรต่างๆนี่อย่าไปซีเรียสกับเรื่องนี้ ซอบัตอดทน ป่วยก็ไปรักษาหาหมอ ระหว่างที่มันยังไม่หายไม่ต้องท้อใจพี่น้อง ระหว่างที่มันยังไม่หายอัลฮัมดุลิลละห์ ฉันก็ยังขอดุอาต่ออัลลอฮ์ฉันได้ขออิสติฆฟาร์กับอัลลอฮ์ฉันจะซอบัตฉันจะอดทนเพื่อที่จะได้รับผลตอบแทนที่ดีจากอัลลอฮ์ ส่วนในสวนสวรรค์เราไม่โดนอีกแล้วนะพี่น้อง ขอให้คิดอย่างนี้ อย่าอัลลอฮ์ป่วยครั้งนี้ขอให้อัลลอฮ์ได้โปรดให้ข้าพระองค์ได้เข้าสวรรค์ด้วยเถิด ขอไปเลย คนป่วยเนี่ยอัลลอฮ์ตอบรับการขอดุอาของเขา ให้เข้าใจเอาไว้นะครับว่าป่วยเกิดขึ้นกับชีวิตในดุนยานี้เท่านั้นเป็นมะเร็งเป็นไตเป็นโรคหัวใจเป็นโรคความดันเส้นสมองตีบตันอะไรก็ตามแต่พี่น้องจำเอาไว้นะ อัลลอฮ์ทดสอบเราในดุนยานี้เท่านั้นทำตัวให้ถูกต้อง ซอบัตให้ถูกต้อง หวังความโปรดปรานของอัลลอฮ์ให้มากๆแล้วเมื่ออยู่ในสวรรค์แล้วนี่นะลาตัสกอมูอาบะดันท่านทั้งหลายจะไม่ป่วยอีกแล้ว วะอินนะละกุมอันตะฮยูฟะลาตะมูตูอาบะดัน และแท้จริง พวกท่านทั้งหลาย จะเป็นผู้ที่อยู่มีชีวิตอยู่อย่างยั่งยืน จะไม่มีการตายเกิดขึ้นหลังจากนั้น ป่วยก็ไม่ป่วย ตายก็ไม่ตายเอาดูต่อพี่น้อง วะอินนะละกุมอันตะชิบบู อาฟะลาตะฮรอมูอะบะดัน และสำหรับพวกท่านจะได้รับความโปรดปรานของอัลลอฮ์ให้มีความหนุ่มสาวอยู่ตลอดเวลาจะไม่มีการแก่ชราเลยแม้แต่น้อย จะมีชีวิตที่ยั่งยืนมีอายุกันคนละ33ถือว่าเป็นหนุ่มสาวที่สุดในสวรรค์ จะตายตอนอายุ80ตายตอนอายุ100ก็ตามแต่ เหมือนดังท่านนบีนูฮ์เนี่ยตายตอนอายุ1,000 กว่าปี นะครับโอ้โหมีอายุที่ยืนยาวมากเผยแพร่ทำหน้าที่ในศาสนาของอัลลอฮ์เยอะ ทีนี้พอไปอยู่ในโลกอาคิเราะห์คุณอยู่ไปเลยสัก10,000 ปี หนุ่มเหมือนเดิม ผู้หญิงก็สาวสดใสเหมือนเดิม ลาตะฮรอมูอะบะดัน ท่านนบีบอกเอาไว้ว่าจะไม่มีการแก่ชราเลยแม้แต่น้อย อยู่แบบหนุ่มไปตลอดกาล เราก็มานั่งคิดนะพี่น้อง ในโลกดุนยานี้ อยู่ๆไปแล้วเนี่ยหนังมันเหี่ยว แล้วจะไปดึงไปทำไมล่ะพี่น้อง แม้นี่ทำไปทำศัลยกรรมจมูกมันแฟบหน่อยไปดึงให้โด่ง ไปเสริมดั้งให้โด่ง หนังมันหย่อนไปดึงให้ตึง จะดึงไปขนาดไหนก็ตามแต่พี่น้องลอง80สิ มันก็ต้องเหี่ยวมันก็ต้องแห้งไปอยู่ดีนี่แหละ ไม่ต้องไปดึงไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของอัลลอฮ์ เพราะเรายังอยู่ในดุนยาพี่น้อง เอาในดุนยาเนี่ยทำดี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  ตามคำสั่งของอัลลอฮ์ให้มากๆพอไปถึงสวรรค์แล้วเนี่ยพี่น้องไม่ต้องไปดึงไม่ต้องไปเสริมไม่ต้องไปอะไรทั้งสิ้นทุกอย่างอยู่ในความสวยสดงดงามทั้งสิ้น และก็เป็นแบบนี้ตลอดกาลอันตะชิบบูฟาลาตะฮรอมูอะบะดัน ที่จะอยู่ในความหนุ่มสาวไปโดยตลอดโดยไม่แก่ชราเลยแม้แต่น้อย วะอินนะละกุมอันตันอามูฟาลาตับอาซูอะบะดัน และสำหรับพวกท่าน จะได้รับอะไรนะเนียมะได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮ์จะมีความสุขไปตลอดกาลฟาลาตับอาซูอะบะดันจะไม่มีความทุกข์ใดๆเกิดขึ้น ไม่มีความเบื่อหน่ายไม่มีความท้อถอยอันใดเกิดขึ้นแก่ชีวิตตลอดกาล ไม่มีท้อถอย ดุนยานี่ผมเองเนี่ยดูดุนยาบางครั้งบางช่วง บางสภาวะนี่ท้อถอย แต่ผมก็ขอต่ออัลลอฮ์นะว่า จะยังไงก็ตามแต่ขอให้ข้าพระองค์นั้นได้มีโอกาสรับใช้ศาสนาของพระองค์พูดเรื่องศาสนาของพระองค์ไปจนวันตาย ข้าพระองค์มีความสุขจริงๆยาอัลลอฮ์ ที่ได้พูดที่ได้บอกที่ได้สอนที่ได้สร้างความเข้าใจให้แก่พี่น้องร่วมศรัทธา ขอให้ข้าพระองค์ได้ทำหน้าที่แห่งความสุขตรงนี้ไปตลอด เขาก็ขออย่างนี้ นะครับแต่ในบางครั้งโอ้โหมีการใส่ร้าย มีการอิจฉาริษยา พี่น้องถ้าเกิดมาอยู่ในวงการของการที่เราพูดเผยแพร่ศาสนานี่นะอิจฉาริษยานี่ไม่ใช่น้อยนะอันดับต้นๆเหมือนกันนะ อย่าว่าแต่ทำงานบริษัทอย่าว่าแต่ทำงานออฟฟิศเลยที่มีอิจฉาริษยาทำงานในวงการศาสนาก็มีอิจฉา มีการใส่ร้ายกัน มีการกลั่นแกล้งกัน บางครั้งก็รู้สึกท้อถอยเหมือนกันแต่ก็รวบรวมกำลังใจก็สู้ต่อ ก็เป็นเรื่องที่เรายังไม่ได้ไปถึงสวรรค์นะ ขอต่ออัลลอฮ์ให้เราทุกคนได้เข้าสวรรค์ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าไปถึงสวรรค์เมื่อไหร่ปั๊บนี่นะพี่น้องสุขภาพดีไปตลอดกาลไม่เจ็บป่วยอีกมีชีวิตไปตลอดกาลไม่ต้องนึกถึงความตายเป็นหนุ่มเป็นสาวไปตลอดกาลโดยไม่ต้องนึกถึงความแก่ชราและก็มีความสุขไปตลอดกาลไม่มีเบื่อหน่ายไม่มีอิจฉาไม่มีริษยาอะไรอะไรที่เป็นข้อบกพร่องทางดุนยาจะไม่ไปเกิดขึ้นกับชีวิตของเราในโลกอาคิเราะห์ดังนั้นวันนี้ เรายังไม่ได้อยู่ในสวรรค์ของอัลลอฮ์ ป่วยทุกข์ระทมปัญหาความวุ่นวายความเดือดร้อนย่อมเป็นข้อสอบที่จะถาโถมเข้ามาสู่ชีวิตของเราตลอดเวลา อย่าท้อถอย สู้ซอบัตอดทนหวังในความโปรดปรานของอัลลอฮ์ให้มากๆนะครับอินชาอัลลอฮ์และเราก็จะได้สวรรค์เป็นสิ่งตอบแทน วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์